ไม่มีใครล้มละลายเพราะทำประกัน มีแต่ล้มละลายเพราะไม่ทำประกัน ที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่ง มีเหตุขับรถชนกันเสียชีวิต คนขับบาดเจ็บเล็กน้อย เขากำลังนั่งหน้าเศร้าน้ำตาคลอต่อหน้าร้อยเวรเจ้าของคดี ชายคนขับรถเป็นชายแก่อายุประมาณหกสิบปี ฐานะก็ไม่ค่อยดี ขับรถเก่าๆคันหนึ่ง ร้อยเวรถามเขาว่า รถยนต์คันที่ขับมีพรบหรือว่าประกันภัยหรือไม่ คำตอบของเขาคือ ไม่มี ไม่ได้ทำอะไรไว้เลย เนื่องจากว่ารถของเขาไม่ค่อยได้ใช้ นานๆจะขับออกไปถนนที แต่วันนี้มีเหตุจำเป็น ภรรยาเขาปวดท้องกระทันหัน ต้องพานำส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์นี้ เขาจะไม่เดือดร้อนเลย ถ้าหากเขาเป็นคนที่มีเงินเก็บ มีเงินก้อนสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน แต่ถ้าหากชายคนนี้เป็นเพียงชายแก่คนหนึ่ง เขาอาจจะต้องไปขายทรัพย์สินที่เขามี เช่น บ้าน รถ ที่ดิน มาชดใช้ค่าเสียหาย หรือไปหยิบยืมญาติพี่น้องมาชดใช้ค่าเสียหาย เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร คิดว่าเพื่อนๆคงพอจะเดาได้นะคะ เพราะว่ารถทุกคันบนท้องถนนถูกบังคับให้ซื้อพรบ หรือถ้ามีเงินเก็บพอ ก็อาจจะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจเพิ่มค่ะ ในคลิปหน้าเราจะมาดูเงื่อนไขของพรบกันนะคะ ในเมื่อรถไม่มีพรบ แล้วค่าสินไหมทดแทน ค่ารักษา ค่าซ่อมรถใครจะจ่ายคะ ขณะเดียวกันที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง มีรถเกิดอุบัติเหตุ เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำชายคนหนึ่งส่งโรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้ที่สุด เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสอบถามว่า ผู้ประสบเหตุมีประกันอุบัติเหตุ มีพรบ มีประกันสุขภาพ มีประกันชีวิตหรือไม่ เหตุการณ์แบบนี้ เขาจะไม่เดือดร้อนเลย ถ้าหากเขามีเงินเก็บมากพอ แต่ถ้าหากเขาไม่มีล่ะ เพื่อนๆมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ หลายๆคนอาจมองบริษัทประกันในด้านลบๆ เช่น เคลมไม่ได้ บริษัทไม่จ่าย เคลมล่าช้า บริษัทจะยกเลิกสัญญาของผู้เอาประกัน บริษัทติดต่อยาก บริษัทโกงลูกค้า จ่ายเงินก็ช้า ประวิงเวลาอีกต่างหาก แถมเอาเปรียบ ทำให้ผู้เอาประกันภัยบางส่วนต้องไปประท้วงที่บริษัทประกันภัย นักข่าวก็จับกระแสประโคมข่าวกันยกใหญ่ ว่าบริษัทประกันไม่จ่าย กระแสสังคมมากมายที่เกิดขึ้น ล้วนแต่ในด้านลบของบริษัทประกันภัยทั้งสิ้น ในขณะเดียวกัน ก็มีคนจำนวนมากที่ได้ประโยชน์จากการทำประกันชีวิต ทำประกันสุขภาพ ทำประกันโควิด พวกเขาได้เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชน โดยไม่ต้องไปโรงพยาบาลสนาม ในยุคที่โรคระบาดโควิดกำลังระบาดรุนแรง หลายคนตรวจเจอโควิดก็ต้องหยุดงาน ปิดร้าน ปิดกิจการ เขาก็ยังมีเงินชดเชยจ่ายให้เป็นเงินก้อนใหญ่ เป็นค่ารักษาพยาบาล แถมค่าชดเชยในการเจ็บป่วย เงินก้อนนี้สามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพวกเขาได้ บริษัทประกันภัย ให้ผู้เอาประกันภัย สามารถที่จะเอาเงินก้อนเล็ก ไปแลกเงินสดก้อนใหญ่ที่บริษัทประกันภัย หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือติดเชื้อโควิด ก็สามารถบรรเทาความเดือดร้อนได้ โจรปล้นสิบครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียว เหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นยาก แต่ใช่ว่าจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเลย เราจะเห็นในข่าวแทบทุกเดือน ว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้ในหลาย ๆ ที่ แต่ละเหตุการณ์ล้วนสร้างความเสียหายจำนวนมาก ทั้งทรัพย์สิน ร่างกาย อนามัยของบุคคลที่เกี่ยวข้อง หรือบุคคลภายนอก หากไม่ได้ทำประกันภัยไว้ แล้วจะใช้เงินที่ไหนมาเยียวยาความเดือดร้อนนี้ ประกันภัยคือ การให้ความคุ้มครอง และหลักประกันความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่ชีวิตของตนเองและครอบครัว รวมถึงบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันสุขภาพ พรบ ประกันภัยรถยนต์ ประกันอัคคีภัย และประกันอื่นๆค่ะ ความสำคัญของการประกันภัยต่อสังคมคือ เป็นหลักประกันเพื่อความมั่นคงให้แก่ผู้เอาประกันภัย และช่วยแบ่งเบาภาระของสังคม ทำให้เกิดความมั่นใจ หากเกิดอุบัติภัยและความเสียหายขึ้น ผู้ประสบภัยจะได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนค่ะ ความสำคัญของการประกันภัยต่อเศรษฐกิจ เงินที่ได้จากการเก็บเบี้ยประกันภัย เป็นแหล่งเงินทุนที่สำคัญแหล่งหนึ่งของประเทศ ในการกู้ยืมมาลงทุนทำธุรกิจ หรือขยายธุรกิจให้มีความเจริญก้าวหน้า สำหรับธุรกิจที่ทำการประกันภัย จะได้รับความคุ้มครองในทรัพย์สินที่ได้ทำประกันภัยไว้ ทำให้เกิดความมั่นคงในกิจการค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากเพื่อนๆค่ะว่า ไม่มีใครล้มละลายจากการทำประกัน แต่มีคนล้มละลายเพราะไม่ทำประกันค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาเพื่อนๆนะคะ ในการที่จะทำประกันภัยว่าทำอย่างไรถึงจะเหมาะสมกับเพื่อนๆ และเงื่อนไขของประกันภัยต่างๆเป็นอย่างไรก็สามารถสอบถามติดต่อกันมาได้นะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ